ก็สวัสดีครับทุกคนยินดีกันต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่นี่เลยครับกับ TNT หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย กล่องนั่นเองครับ ซึ่งผมก็จะไม่รอช้านะครับ มาดูกันนะครับ อานุภาพของมันจะเป็นเช่นไรอย่างที่บอกครับ ผมได้รับ feedback มาว่าให้จุดจากข้างล่างเพื่อที่จะได้แรงขึ้นนั่นเองครับ ดูจากมันอานุภาพมันดีกว่านั่นเองครับ มาดูกันครับเราจะผ่านทะลุแม่น้ำข้ามไปฝั่งนู้นได้หรือไม่นะครับ คือแบบเอาให้มันข้ามแบบสุดๆเลยนะ มาฮะแล้วก็นี่ครับเลงไปตรงนี้ครับ เอาฝั่งของแม่น้ำแล้วกัน เอาตรงนี้นะครับไปครับปุ๊บ เอาแล้วครับคุณผู้ชมเริ่มแล้วครับ อืม สามสามดอกได้ไหมโอเคสามดอกได้ครับโอเค มาดูกันเลย อือหือโอ้โอ้โอ้โห มาแล้ว มาแล้วครับ มาอีกแล้ว มาครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห นั่นไง โอ้โหยังไงล่ะ โอ้โห กระเด็นไกลมาก โอ้โห เริ่มเป็นหลุมแล้วครับ นู่น อุ้ยรอบนี้ลึกมากครับ ลึกสุดๆ โอ้โห จากลักษณะ โอ้โห มันใกล้เกินไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สนั่นหวั่นไหว โอ้โห สูงมากครับรอบนี้ ดูก็น่าจะรู้แล้ว โอ้ย โอ้โห เนี่ยข้ามมาแล้ว เนี่ยข้ามมาเล็กน้อยครับ โอ้โห ลอยไปนู่นเลยเหรอ โอ้ย ไม่น่าลอยลอยไกลมาก โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปเราจะมาต่อ TNT ห้าร้อย กล่องนะครับผม